ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6841 เป็นเรื่องน่าหัวเราะหากใช้เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อฆ่าคนเพียงคนเดียว เมื่อได้ยินเช่นนี้ คนทั้งหมดตกตะลึง อยากจะรีบบินไปญี่ปุ่นเพื่อเอาศีรษะตะวันนาด้วยตนเอง ดังนั้น ชายผมบลอนด์อดไม่ได้ต้องพูดว่า ประธานใหญ่ เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อฆ่าคน พูดตามตรง ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ลอบสังหารนักการเมืองยังใช้เงินไม่มากเท่านี้ ลอบสังหารตะวันนาไม่สิ้นเปลืองเกินไปหรือ ชายผมขาวพูดอย่างเย็นชา คุณรู้อะไร ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย ส่งผลให้ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลสำคัญถูกเปิดเผย ชีวิตฉันสูญสลาย ชีวิตพวกคุณก็เช่นกัน เจ็บฟี่ตายอย่างไรพวกคุณก็รู้ ปากกระบอกปืนแทบจะจ่อก้นฉันแล้วคุณยังกังวลเรื่องเงิน คำพูดนี้ทำให้หลายคนตระหนักทันทีถึงความร้ายแรงของปัญหา ชายผมบลอนด์อดไม่ได้ที่จะถามอีกครั้งว่า ประธานใหญ่ ฆ่าตะวันนาเพื่อให้ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นพอใจ หรือพวกเขาไม่กลัวพวกเราเปิดเผยความลับ หากการฆ่าตะวันนาทำให้พวกเขาไม่พอใจ จุดจบเราจะไม่เหมือนเจ็บฟี่หรือ พวกเราควรทำอย่างไร ชายผมขาวพูดว่า เพราะฉะนั้นฉันจึงต้องฆ่าตะวันนาให้เร็วที่สุด ให้พวกเขาเห็นคุณค่าของฉัน ไม่ใช่เรื่องง่ายจะจัดการฉัน หากคิดจัดการฉันต้องชั่งน้ำหนักให้ดี โดยวิธีนี้จะเป็นการถ่วงสมดุลซึ่งกันและกัน เขาตะคอกอย่างเย็นชา พูดต่อว่า ฉันเริ่มธุรกิจตั้งแต่อายุ 20 ฉันเข้าใจสิ่งหนึ่ง บางครั้งคนเราต้องแสดงความกล้าหาญออกมา แม้บางครั้งอาจมากเกินไปบ้าง แต่ไม่อาจขาดสิ่งนี้ได้ ตอนนี้ฉันเสนอเงิน 1,000 ล้านค่าตะวันนา หูตาคนเหล่านั้นจะรู้ข่าวโดยเร็ว ตอนนั้นพวกเขาต้องคิดอย่างรอบคอบว่าจะเป็นศัตรูกับฉันหรือไม่ เงิน 1,000 ล้านสามารถทำให้คนยินยอมเสี่ยงอันตรายและสร้างปัญหามากมาย ชายผมบลอนด์กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง พูดว่า ประธานใหญ่ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูด หมายความว่าคุณต้องการส่งสัญญาณให้พวกเขา วันนี้คุณใช้ 1,000 ล้านฆ่าตะวันนา พรุ่งนี้คุณอาจใช้ 1,000 ล้านฆ่าพวกเขา ถูกต้อง ชายผมขาวพยักหน้า กล่าวว่า ขอเพียงบรรลุเป้าหมายนี้ เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์นับว่าคุ้มค่า หลังจากนั้น ชายผมขาวพูดเสริมว่า ควรรู้ว่าคิดฆ่าตะวันนาไม่ง่ายปานนั้น ตอนนี้ตะวันนามีตระกูลมิตซูอิคอยปกป้อง ใครกล้ารับภารกิจนี้จะเป็นศัตรูกับตระกูลมิตซูอิ แก๊งเหล่านั้นคิดยั่วยุตระกูลมิตซูอิต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างมาก ฉันเข้าใจแล้วประธานใหญ่ ชายผมบลอนด์พูดทันที ฉันจะรีบติดต่อกลุ่มยามากุจิและตระกูลนินจาใหญ่ที่สุดในประเทศ เวลานี้ผู้ชมนับหมื่นกำลังเดินทางออกจากโตเกียวโดมด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลออกจากสถานที่จัดงานช้าๆ ด้วยวิธีการขนส่งต่างๆต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นจึงจะเสร็จสิ้น เดิมเย่เฉินคิดออกจากคอนเสิร์ตกลับโรงแรมเมื่อการแสดงจบ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซาซากิซาจิโกะไม่เคยปรากฏตัว เมื่อการแสดงใกล้จบ ตงรั่วหลินส่งข้อความถึงซาจิโกะ พบว่ามิตซูอิโยชิทากะให้ซาจิโกะช่วยเหลืองานเล็กน้อย จะไปพบพวกเธอเมื่อการแสดงเสร็จสิ้น ตงรั่วหลินไม่ทราบเกิดเรื่องอะไร ยินดีแทนเพื่อนสนิทของเธอได้รับความสนใจจากมิตซูอิโยชิทากะ แต่เย่เฉินเข้าใจจุดประสงค์แท้จริงที่มิตซูอิโยชิทากะทำเช่นนี้ เขากลัวตนเองรีบจากไป จึงคิดวิธีแยกตัวซาจิโกะที่เดิมติดตามพวกเขาให้จากไป บทที่ 6842 ประเทศในเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะจีน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมารยาท เมื่อได้รับคำเชิญจากเพื่อน ในฐานะแขกก่อนออกเดินทางควรทักทายเจ้าภาพก่อนเดินทางกลับ หลังจากที่เขาย้ายตัวซาจิโกะออกไป จุดประสงค์ต้องการยับยั้งเย่เฉินและพวก ซาจิโกะยังไม่กลับมาพวกเขาไม่จากไปแน่นอน เป็นตามที่เย่เฉินคาด เมื่อตงรั่วหลินรู้ว่าซาจิโกะอีกสักครู่ค่อยกลับมา เธอพูดกับเย่เฉินและเซียวชูรัน ชูรัน เย่เฉิน ซาจิโกะเวลานี้ติดธุระ เราอย่าเพิ่งรีบจากไป รอทักทายเธอก่อน เซียวชูรันกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ลังเล ก่อนกลับควรทักทายซาจิโกะก่อนเป็นเรื่องสมควร อย่างไรเราไม่รีบ โรงแรมก็อยู่ไม่ไกล ทั้งไม่ต้องเบียดเสียดกับคนกลุ่มใหญ่ รอเมื่อผู้คนน้อยลงซาจิโกะคงเสร็จสิ้นธุระ ไม่เพียงถูกต้องตามธรรมเนียม เวลานั้นผู้คนไม่แออัดจนเกินไป เธอมองไปที่เย่เฉิน ถามว่าที่รัก คุณคิดอย่างไร เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ฉันไม่มีความคิดเห็น ทุกอย่างให้คุณตัดสินใจ เฟยเคอร์ซินที่อยู่ด้านข้างพบความตั้งใจของมิตซูอิโยชิทากะเช่นกัน พูดด้วยรอยยิ้ม เช่นนี้ก็ดี พวกคุณรอทักทายคุณซาซากิ ฉันจะไปคุยกับคุณมิตซูอิ เฟยเคอร์ซินรู้ดี เย่เฉินไม่ต้องการให้เซียวชูรันรู้ตัวตนของเขามากเกินไป เย่เฉินไม่ต้องการให้เซียวชูรันรู้ตัวตนของเขามากเกินไป ครั้งนี้เย่เฉินขอสิทธิ์จัดคอนเสิร์ตของตะวันนาทั้ง10 รอบ ตามความเข้าใจตนเอง มิตซูอิโยชิทากะต้องตรวจสอบตัวตนของเย่เฉินแน่นอน ตนเองติดตามมิตซูอิโยชิทากะไป เพื่อป้องกันไม่ให้เขาพบกับเย่เฉินและเซียวชูรันเวลาเดียวกัน ทั้งเตือนไม่ให้เขาตรวจสอบตัวตนของเย่เฉิน อีกด้านหนึ่ง มิตซูอิโยชิทากะเรียกซาจิโกะมา พูดว่าซาจิโกะใช่ไหม แขกผู้มีเกียรติชาวจีนที่คุณเชิญมายังไม่กลับใช่ไหม ซาจิโกะกล่าวด้วยความเคารพ คุณมิตซูอิ เพื่อนของฉันยังอยู่ที่ห้องชมการแสดง ส่งข้อความถึงฉันอยากพบเพื่อทักทายฉัน ไม่ทราบคุณมีเรื่องใดให้ฉันต้องไปจัดการอีก หากไม่มี ฉันจะกลับไปพบพวกเขา มิตซูอิโยชิทากะกล่าวว่า เช่นนั้นคุณรีบไป บอกพวกเขาเพียงว่าฉันให้คุณไปจัดการธุระ ไปให้เร็วที่สุด เรื่องสำคัญคือคุณอยู่พูดคุยกับพวกเขา อย่าให้พวกเขารีบกลับ ได้ ซาจิโกะตอบรับอย่างรวดเร็ว ฉันจะไปทักทายรั่วหลิน หลังจากนั้นไม่นาน ซาจิโกะเดินมาเคาะประตูห้อง ในฐานะเพื่อนสนิท ตงรั่วหลินเดินไปรับเธอ เซียวชูรันกล่าวแสดงความขอบคุณต่อเธออีกครั้ง เวลานี้จู่ๆเย่เฉินได้รับโทรศัพท์จากอิโตะนานาโกะ เมื่อเห็นชื่อผู้โทรเข้าเขารู้สึกประหลาดใจนิดหน่อย ถือโทรศัพท์เดินออกไปด้านนอกขณะที่หญิงสาวทั้งหลายกำลังคุยกัน เมื่อมาถึงที่ไม่มีผู้คน เย่เฉินกดปุ่มรับสายถามว่า นานาโกะ มีเรื่องอะไรหรือ นานาโกะพูดว่า เย่เฉินคุง ฟังว่าคุณช่วยชีวิตตะวันนา เย่เฉินถามด้วยความสงสัย คุณรู้ได้อย่างไร ฉันให้พวกเขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอย่างเคร่งครัด นานาโกะพูดอย่างเร่งรีบ เย่เฉินคุง โปรดอย่าเพิ่มโมโห โคโคมิตระกูลมิตซูอิเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉัน เธอเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟัง เธอหวาดกลัวมากไม่รู้จะคุยกับใครจึงเล่าให้ฟังเพราะเชื่อใจ เธอไม่รู้ว่าฉันรู้จักเย่เฉินคุง เธอแค่คิดว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน และฉันก็เชื่อถือได้มากจึงบอกออกมา เย่เฉินเมื่อฟังว่านานาโกะและโคโคมิเป็นเพื่อนสนิทกัน เข้าใจแรงจูงใจที่โคโคมิบอกเรื่องนี้ให้นานาโกะฟัง เขาพูดว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันเข้าใจดี ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่โกรธ เช่นนั้นก็ดี นานาโกะลังเลอยู่ครู่หนึ่ง พูดเสียงกระซิบ เย่เฉินคุง ที่ฉันโทรหาคุณครั้งนี้เพราะมีอีกเรื่องหนึ่งต้องการความช่วยเหลือจากเย่เฉินคุง เย่เฉินพูดว่า คุณไม่ต้องเกรงใจฉัน มีเรื่องอะไรขอให้บอกมา นานาโกะพูดว่า เย่เฉินคุง ฉันได้รับข่าวมีคนทุ่มเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซื้อชีวิตของตะวันนา พวกเขาติดต่อฮัตโตริฮันโซผู้นำกลุ่มนินจาอิงะ แต่พวกเขาไม่รู้ตระกูลอิงะให้คำมั่นจะจงรักภักดีต่อตระกูลอิโตะแล้ว ดังนั้นฮัตโตริฮันโซจึงบอกฉันทันที